โอ้โห พบแล้วลูกนาว ฐานโต ลูกเติบๆ รู้ไหม เติบๆ คืออะไร
แต่ว่า
ใหญ่ๆ ใหญ่ๆ
ลูกนาวภาษานาเรพูดว่าไง
ลูกมะนาว
มะนาว
ภาษานาเรวันละคำเสนอ ลูกมะนาว
อ๋อ ใบหอมเปรย์ใช่ไหม
แม่บอกว่าอยู่นี่เลย เดี๋ยว
นี่หอมเปรย์ใช่ไหม ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
เขาเรียกอะไร
เขาเรียกผักชีฝรั่ง
ไม่ใช่ ใบหอมเปรย์
หอมเปรย์ผืนลาวนี่ผักชีฝรั่ง บ้านผมเรียกผักชีใบเลื่อย
บางที่เรียกใบหอมเปรย์ อันเดียวกันไหม
อันเดียวกัน
เอาทำอะไรนี่
ทำน้ำจิ้ม ทำเสือร้องไห้เดี๋ยวนี้ โอ้แข็ง ผักชีฝรั่งชัดๆ หอมเปรย์ประเทศลาว พันธุ์อะไรวะ เฮ้ย นี่ นี่ นี่
อ่ะ
หนาวไหมวะ
เฮีย ทุเรียนหลงฤดูนี่
ฮะ
ทุเรียนหลงฤดู
ไปเลย บ้านเยอะจังไหน โอ้โห เฮ้ย หลักประมาณนี้ เบื่อไม่ได้ที่ ไม่ไปเอาใบกล้วยให้ลูกไป ใบกล้วย ลูกมันหวานๆ ลูกก็กินมันเป็นคล้ายๆ ใบกล้วยอ่ะ กล้วยน้ำว้ากล้วยอะไรนั่นแหละ
ใบตองเลยเหรอ
ใบกล้วย
ใบตอง
บ้านผมเรียกใบกล้วย
แล้วกล้วยมีใบไหมอ่ะ
ฮะ
แล้วกล้วยมีใบไหม
กับใบกล้วย
เออ
แล้วมันชื่ออะไรอ่ะ
ใบตอง
มันชื่อเรากล้วยไหม กล้วยไหม
เออ
เออ แต่ใบตองคือเรา
แต่ที่นี่เขาเรียกใบตอง
นะ เออ ใบตองก็ใบตอง ไปเอาไป เดี๋ยวผมขึ้นเวทีก่อน
ไปไหน
ขึ้นเวทีก่อน
เล่นคอนเสิร์ต
เล่นคอนเสิร์ต คอนเสิร์ต
ในเขานี่นะ
โอ้ เวที จิตไฟเราอยู่ ขอเสียงหน่อย ขอเสียงหมูสังหน่อย ขอเสียงลิ้นหน่อย หมูป่ามีเปล่า เย้ โอเค นาทีตรงนี้ คือฐานโต ไม่ได้โม้ เสียวไส้จริงๆ เพราะโค้งมันเยอะเสียเหลือเกิน ร้อยโค้งพันเคี้ยว รักษา อะไรวะ ไม่ได้ ไม่ได้ นี่ไม่ได้